สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนสาวอิงอ้อยมาแล้วมื้อนี้มาพ้อดอกไม้งามงามต้นอิหยังบ่ฮู้บ่พี่น้องเอ่อต้นเอ่ออิหยังล่ะ Körsbär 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 เอ่อลูกแดงๆไหมค่ะ Körsbär พู้นน่ะงามงามพี่น้องมาเห็นอ่อนซ้อนว่าซั่นพู้นน่ะ อ่อนซ้อน ดอกไม้ สวย โอ้ยอยู่ใกล้บ่ได้เผิ้งพี่น้อง น่ะ งามงามพี่น้องเบิ่งต้นมัน สวยค่ะสวย อืม อ่านี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง งามบ่ ผึ้งหลายหลายมามาดูมากินน้ำหวานพี่น้อง เทิงผึ้งเทิงอัน อิหยังล่ะ แมงภู่ ย้าน นั่นพี่น้องเห็นบ่ค่ะสวย ถ่ายรูปจักบาทกัน ถ่ายรูปพี่น้องถ่ายรูป งามเนาะ กันนะมุมนี้สวยบ่พี่น้องมุมนี้ สวย น่ะต้นสูงอยู่เด้พี่น้อง สูง เป็นไงค่ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีทางนี้ก็สบายดีมื้อนี้แดดออกโอ้ยมื้อนี้ ยี่สิบองศาพี่น้องแดดดีดีแดดอุ่นอุ่นพู้นน่ะ เข้ามาในเมืองก็เลยมาเห็นต้นไม้ดอกไม้งามก็เลยอันอยากมาเอามา ให้พี่น้องเบิ่ง อ่อนซอนต้นหมาก Körsbär พี่น้องอันลูกแดงๆกลมๆมา ที่อันอิหยังล่ะเขาเอิ้น ที่มีก้านอันอยู่ก้นมันยาวๆนั่นน่ะนั่นล่ะ พู้นน่ะ งามบ่พี่น้องผึ้งหลายหลายมากินน้ำหวานพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้ <laughs> ย้าน <laughs> ย้านเขามาทักทาย ส่ำนี้ก็เอาละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม พู้นน่ะ ย่างชมบรรยากาศอีกจักหน่อย อืมโอ้แดดพี่น้องแดด หันรถถนนใหญ่ก็อยู่หั้นพี่น้องอืม น่ะอ่อนซอนหลาย สวยค่ะสวย ต้น เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่พี่น้องผึ้งหลายหลายพู้นน่ะนี่ผึ้ง พู้นน่ะ ผึ้งก็พอผึ้ง ผึ้งเยอะ น้ำหวานเยอะ เผิ้งหลายพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง คลิปนี้แค่นี้ละค่ะ มาคลิปสั้นๆ คิดฮอดพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย